18 ครับ การเพิ่มอัตราการหายใจขณะออกกำลังกายเป็นผลมาจากข้อใดโอเคครับ เพิ่มอัตราการหายใจเนี่ยจินตนาการง่ายๆครับก็เช่นเวลาออกกำลังกายหนักๆนะครับแล้วเราเริ่มหายใจหอบขึ้นมาเองเนี่ยอันนี้ครับเรียกว่าการเพิ่มอัตราการหายใจรูปแบบหนึ่งครับโอเคไหมร่างกายนะครับอาจจะมีการขาดออกซิเจนเนี่ยก็เลยต้องมีการหายใจหอบครับเพื่อเพิ่มอัตราการหายใจจะได้สามารถรับออกซิเจนเข้าไปได้มากขึ้นนะครับโอเคนะครับก็ถามว่าไอกระบวนการเนี่ยครับไอการหอบแบบนี้เนี่ยเป็นผลมาจากข้อใดครับ หลักๆนะครับตัวที่สามารถกระตุ้นเนี่ยให้ร่างกายของเราสามารถหายใจหอบได้เองนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับแบบอัตโนมัตินะการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับก็คือเราไม่ได้เป็นคนไปตัดสินใจนะครับให้ร่างกายเราหอบนะแต่ร่างกายของเราเนี่ยมันหอบของมันเองครับเพราะว่ากำลังขาดออกซิเจนอยู่ ตรงนี้ครับเป็นผลเนี่ยมาจากการที่ส่วนของสมองนะครับส่วนของพรแล้วก็เมดูล่าเนี่ยเป็นตัวสั่งการครับให้ร่างกายของเรามีการหอบขึ้นมานะส่วนพรกับเมดูล่านะครับสองส่วนนี้เป็นศูนย์กลางครับในการควบคุมเนี่ยอัตราการหายใจแบบอัตโนมัติครับก็คืออัตราการหายใจที่เราไม่ได้ตัดสินใจเองครับเช่นการที่เราเนี่ยครับเหนื่อยมากๆเนี่ยแล้วร่างกายของเราครับมีการหายใจหอบเองนะครับอันนี้เป็นผลจากการทำงานของพรแล้วก็เมดูล่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการควบคุมอัตราการหายใจเนี่ยผ่านการตัดสินใจของเราเองครับเช่นเราพยายามหายใจเข้าลึกๆแบบนี้ครับอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเองครับจะไปเกี่ยวข้องกับ cerebrum นะครับไม่เหมือนกันนะครับ cerebrum เนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องครับกับการควบคุมอัตราการหายใจเนี่ยผ่านการตัดสินใจของเราเองแต่ว่าพรกับเมดูล่าเนี่ยครับเป็นการควบคุมอัตราการหายใจเนี่ยแบบอัตโนมัติครับก็คือเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจครับร่างกายของเราเนี่ยเป็นการปรับตัวของมันเองนะ โอเคนะครับข้อนี้พูดนะครับเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายของเราครับมันมีการหายใจนะครับเพิ่มอัตราการหายใจของมันเองครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับศูนย์กลางที่เป็นพรกับเมดูล่านะครับข้อนี้เกี่ยวข้องกับพรแล้วก็ medulla oblongata ตรงนี้นะสีม่วงกับสีเขียวนะครับ โอเคครับเรารู้แล้วครับว่าศูนย์กลางที่ควบคุมเนี่ยมันคือส่วนของพรกับเมดูล่าแต่ใน choice เนี่ยครับไม่ได้ถามถึงศูนย์กลางเป็นหลักนะครับใน choice ถามถึงพวก receptor เป็นหลักครับ receptor ตัวไหนครับที่เป็นตัวที่รับรู้ครับว่าร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่จำเป็นจะต้องมีการหายใจหอบครับ receptor มีหลายจุดนะครับ receptor เนี่ยที่สามารถรับรู้ได้นะครับถึงความจำเป็นในร่างกายของเราครับที่จำเป็นจะต้องมีการหอบเนี่ยมันมี receptor หลายจุดครับที่สามารถรับรู้ประเด็นตรงนี้ได้โดย receptor เนี่ยครับจะรับรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณออกซิเจนครับแล้วก็ความเป็นกรดที่มากขึ้นครับประเด็นพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่สามารถไปกระตุ้นได้ครับว่าร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องมีการเพิ่มอัตราการหายใจหรือเปล่านะครับโอเคนะครับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณออกซิเจนแล้วก็ค่าความเป็นกรดภายในเลือดนะครับอันนี้ สามารถเป็นตัวที่ไปกระตุ้นร่างกายเรานะครับให้มีการหอบได้ครับแต่การจะสามารถไปกระตุ้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีตัวที่เป็น receptor คอยรับรู้ถึงตัวแปรพวกนี้ด้วยครับต้องมี receptor ที่สามารถรับรู้ถึงพวกคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนแล้วก็ค่าความเป็นกรดภายในเลือดได้ครับเวลาที่ receptor เนี่ยครับสามารถรับรู้เนี่ยถึงการเปลี่ยนแปลงของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณออกซิเจนแล้วก็ค่าความเป็นกรดเนี่ยครับพอ receptor รับรู้เนี่ยก็สามารถส่งสัญญาณครับไปบอก pons กับ medulla เนี่ยให้มีการสั่งการเพิ่มอัตราการหายใจได้ครับเพื่อเป็นการปรับตัวของร่างกายเองนะโอเคนะครับกระบวนการคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับต้องมี receptor ครับที่รับรู้ตัวแปรเกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนแล้วก็ค่าความเป็นกรดครับถึงสามารถส่งสัญญาณเนี่ยไปบอก pons กับ medulla ครับให้มีการเพิ่มอัตราการหายใจได้ครับ ทีนี้ receptor เนี่ยครับจริงๆแล้วมันมีอยู่หลายจุดเลยครับที่สามารถรับรู้ตัวแปรพวกนี้ได้แต่ในม.ปลายเราเนี่ยครับเราสนใจ receptor เนี่ยอยู่2จุดด้วยกันครับ ในม.ปลายนะครับเราสนใจ receptor 2จุดครับอันนี้จะเกี่ยวข้องนะครับกับการหายใจแบบอัตโนมัตินะหายใจแบบอัตโนมัติก็คือศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ pons กับ medulla oblongata ใช่ไหมอย่างที่บอกไปครับศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ pons กับ medulla oblongata นะสำหรับข้อนี้ครับจะอธิบายเนี่ยตัว receptor ที่สามารถส่งสัญญาณไปยัง pons กับ medulla oblongata เนี่ยครับทั้งหมด2จุดด้วยกันครับคือจุดนี้ครับจุดที่อยู่บริเวณของหลอดเลือด aorta กับหลอดเลือด carotid artery ครับที่ผนังหลอดเลือด aorta กับผนังหลอดเลือด carotid artery นะครับที่ส่วนนี้เนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่า aortic body กับ carotid body อยู่ครับหลอดเลือด aorta เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยหลอดเลือด aorta จะมีบริเวณที่เป็น aortic body อยู่ครับบริเวณผนังของมันนะครับจะมีส่วนที่เรียกว่า aortic body อยู่นะแล้วก็หลอดเลือด carotid artery ครับที่อยู่ติดๆกันตรงนี้เนี่ยที่แตกแขนงมานิดนึงตรงนี้นะครับ carotid artery ครับก็จะมีส่วนของผนังครับที่เป็นบริเวณของ carotid body อยู่ไอ้ส่วน body นะครับ aortic body กับ carotid body เนี่ยสองส่วนนี้เป็น receptor ครับที่สามารถรับรู้เนี่ยถึงการเปลี่ยนแปลงของระดับคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนแล้วก็ความเป็นกรดได้ครับตัวแปรนะครับตามที่บอกไปเลยครับตัวแปรที่สามารถกระตุ้นเนี่ยให้เกิดการหายใจหอบได้ครับจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนแล้วก็ความเป็นกรดใช่ไหมไอตัว aortic body กับ carotid body เนี่ยสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงค่าของตัวแปรพวกนี้ได้ทั้งนั้นครับโอเคนะครับไอส่วนของผนังหลอดเลือดนะครับ carotid body กับ aortic body เนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เป็น receptor ในการรับรู้ครับถึงการเปลี่ยนแปลงของคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนแล้วก็ความเป็นกรดครับพอรับรู้แล้วเนี่ยสามารถส่งสัญญาณครับไปยัง pons กับ medulla ครับเพื่อสั่งให้ pons กับ medulla เนี่ยมีการตอบสนองครับไปสั่งการนะครับให้ร่างกายของเรามีการหายใจหอบต่อไปได้ครับโอเคนะครับอันนี้คือ receptor จุดหนึ่งนะครับคือ receptor ที่ผนังหลอดเลือดครับ โอเคนะครับ อันนี้นะคือ receptor ที่ผนังหลอดเลือดครับจะมีส่วนของ aortic body กับ carotid body อยู่ครับ แล้วก็ receptor อีกส่วนหนึ่งครับที่ม.ปลายต้องสนใจคือ receptor ในส่วนของ medulla oblongata เองเลยครับ อย่างที่บอกไปว่า medulla oblongata เนี่ยมันเป็นศูนย์สั่งการจริงไหมครับ มันเป็นศูนย์สั่งการนะให้มีการหอบครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวมันเองครับก็สามารถทำหน้าที่เป็น receptor รับรู้ครับถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ค่าความเป็นกรดได้ด้วยเหมือนกันครับ โอเคนะครับ ไม่ใช่แค่ว่ารับสัญญาณนะครับมาจาก receptor ตัวอื่นอย่างเดียวนะ ตัวของ medulla oblongata เนี่ยสามารถรับรู้ครับถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของค่าตัวแปร ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ค่าความเป็นกรดได้ด้วยครับ โดยการที่ตัว medulla oblongata เนี่ยสามารถรับรู้นะครับถึงระดับของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ความเป็นกรดได้เนี่ยจะรับรู้ได้ครับผ่านส่วนของ cerebrospinal fluid ครับหรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังครับ สมองเองเนี่ยก็มีส่วนของน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ใช่ไหมโดยน้ำหล่อเลี้ยงตรงนี้ครับมันก็กรองมาจากเลือดอีกทีหนึ่งครับ ภายในสมองจะมีโพรงสมองอยู่ครับ ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับคือส่วนของโพรงสมองนะ ที่โพรงสมองนะครับเป็นส่วนที่สามารถกรองเนี่ยของเหลวจากเลือดครับเข้ามาอยู่ในโพรงสมองได้ ของเหลวนะครับที่กรองจากเลือดเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในส่วนของโพรงสมองนะครับของเหลวตรงนี้จะเรียกว่า cerebrospinal fluid ครับหรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังนะโอเคนะครับสังเกตดูตามรูปนี้ครับรูปนี้แสดงให้เห็นเลยครับว่ามีการกรองเนี่ยของเหลวจากหลอดเลือดเข้าไปในโพรงสมองครับของเหลวที่เข้าไปในโพรงสมองได้เนี่ยก็จะเรียกว่า cerebrospinal fluid ครับ แน่นอนว่าพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซออกซิเจนเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ภายในนี้ได้ครับเห็นไหมถ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ภายใน cerebrospinal fluid แล้ว มันสามารถเกิดการแตกตัวนะครับได้เป็นส่วนที่เป็นโปรตอนเนี่ยครับส่วนที่เป็นกรดเนี่ยออกมาได้ครับ อย่างนี้ทำให้ส่วนของ cerebrospinal fluid เนี่ยมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงครับของค่า pH เนี่ยครับหรือว่าค่าความเป็นกรดเนี่ยได้ตามปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่แพร่เข้ามานะ โอเคนะครับ อันนี้พอเห็นภาพนะครับว่าในส่วนของ cerebrospinal fluid เนี่ยสามารถรับเข้ามาได้ครับทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งออกซิเจนนะครับในกรณีของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันสามารถแตกตัวครับแล้วเกิดเป็นกรดออกมาได้ ก็ทำให้สามารถตรวจสอบนะครับค่าความเป็นกรดเนี่ยจากบริเวณของ cerebrospinal fluid ได้เหมือนกันครับ ตัว medulla oblongata เนี่ยครับก็จะเป็นส่วนที่อยู่ชิดนะครับกับบริเวณของน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังครับ cerebrospinal fluid เนี่ยมันก็ต้องมาหล่อเลี้ยง medulla oblongata อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า medulla oblongata เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสมองนะก็ต้องมีตัวน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังตรงนี้ครับเข้ามาหล่อเลี้ยงครับถ้าตัวนี้เข้ามาหล่อเลี้ยงเนี่ยก็สามารถทำให้ตัว medulla oblongata นะครับรับรู้ครับถึงค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ค่าความเป็นกรดเนี่ยครับจากบริเวณของ cerebrospinal fluid ได้ด้วยครับ แบบนี้ครับตัวของ medulla oblongata เนี่ยก็เลยสามารถทำหน้าที่เป็น receptor ไปในตัวได้ด้วยครับ นอกจากเป็นศูนย์สั่งการแล้วนะครับ ยังเป็นตัว receptor เนี่ยที่รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ความเป็นกรดได้ด้วย แต่ว่าไม่รับรู้นะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากเลือดโดยตรงครับต้องเป็นการรับรู้เนี่ยผ่านส่วนที่เป็น cerebrospinal fluid นะเพราะว่าเลือดเนี่ยครับมันไม่ได้เข้ามาเลี้ยงสมองโดยตรงครับมันต้องกรองของเหลวจากเลือดเนี่ยเข้าไปอยู่ในช่องว่างของโพรงสมองครับกลายเป็น cerebrospinal fluid ครับไอ้ส่วนเนี่ยครับถึงจะเป็นส่วนที่สามารถทำให้ medulla oblongata เนี่ยรับรู้ถึงความเป็นกรดแล้วก็รับรู้ถึงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้ครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับตัวของ medulla oblongata เนี่ย receptor ของ medulla oblongata ไม่รับรู้นะครับจากเลือดโดยตรงแต่รับรู้ครับจาก cerebrospinal fluid ที่มาเลี้ยงส่วนของ medulla oblongata เองครับ โอเคนะครับอันนี้คือ 2 บริเวณที่เราต้องสนใจนะครับเรื่องของ receptor นะคือ receptor ที่ medulla oblongata ครับจะรับรู้เนี่ยจาก cerebrospinal fluid แล้วก็ receptor ที่ผนังหลอดเลือดครับจะมีส่วนของ aorta กับ carotid artery ครับถ้าเกิดว่าเป็น receptor เนี่ยที่ผนังหลอดเลือด aorta ก็จะเรียกว่า aortic body receptor ที่ผนังหลอดเลือด carotid artery ก็จะเรียกว่า carotid body ครับอันนี้เป็นการรับรู้นะครับถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนและความเป็นกรดเนี่ยครับผ่านส่วนที่เป็นเลือดได้โดยตรงครับเพราะว่ามันเป็นการรับรู้ผ่านผนังหลอดเลือดจริงไหมโอเคนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ2ส่วนที่เป็น receptor หลักๆครับในการรับรู้เนี่ยเพื่อให้สามารถไปกระตุ้นครับให้ medulla oblongata กับ pons เนี่ยครับสั่งการให้ร่างกายของเรามีการหายใจหอบได้ครับก็มาเช็ค choice ดูนะครับ choice แรกบอกว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงภายใน alveoli กระตุ้นสมองส่วน pons โอเคครับ choice นี้เป็นการบอกว่า alveoli เนี่ยเป็น receptor ตัวหนึ่งครับที่สามารถรับรู้เนี่ยถึงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้อันนี้ผิดนะครับตัวของ alveoli หรือว่าถุงลมเนี่ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับในการเป็น receptor เพื่อรับรู้ถึงเรื่องพวกนี้ครับแล้วไปกระตุ้น pons เนี่ยให้มีการสั่งการให้หายใจหอบได้นะอันนี้บริเวณของถุงลมไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับไม่ได้มี receptor เนี่ยในบริเวณนี้นะ alveoli ไม่เกี่ยวนะครับถุงลมตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ต่อมาครับข้อ 2 ความเป็นกรดที่มากขึ้นใน cerebrospinal fluid กระตุ้นสมองส่วน medulla oblongata อันนี้ถูกต้องเลยครับความเป็นกรดที่มากขึ้นในส่วนของ cerebrospinal fluid ครับสามารถไปกระตุ้นนะครับส่วนของ medulla oblongata ได้โดยตรงครับตามรูปนี้เลยเห็นไหมมันจะมีการนะครับแคร่เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์จากเลือดไปอยู่ใน cerebrospinal fluid ก่อนเสร็จแล้วครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปเจอกับน้ำครับก็เกิดเป็นกรดคาร์บอนิกใช่ไหมมันสามารถแตกตัวเนี่ยให้เป็นโปรตอนออกมาแล้วทำให้ค่า pH ตรงนี้ครับมันลดลงครับมีความเป็นกรดเนี่ยมากขึ้นได้ตัวของ medulla oblongata สามารถรับรู้ครับความเป็นกรดเนี่ยของ cerebrospinal fluid ได้ครับตรงนี้ medulla oblongata ทำหน้าที่เป็น receptor ได้ด้วยนะครับพอมาทำหน้าที่เป็น receptor เนี่ยครับรับรู้เนี่ยถึงความเป็นกรดที่มากขึ้นก็สามารถไปสั่งการต่อได้ครับให้มีการหายใจหอบขึ้นมาครับ โอเคนะครับอันนี้ถือว่าถูกต้องเลยครับข้อ2เนี่ยถูกต้องนะครับความเป็นกรดที่มากขึ้นในส่วนของ cerebrospinal fluid จะสามารถนะครับไปกระตุ้น medulla oblongata ได้โดยตรงครับ โอเคนะครับ อันนี้เน้นไว้นะครับ การรับรู้เนี่ยครับจาก medulla oblongata โดยตรงเนี่ยรับรู้ผ่าน cerebrospinal fluid นะครับ ไม่ใช่เป็นการรับรู้ผ่านเลือดโดยตรงนะ ข้อ 2 ถือว่าถูกต้องครับ ตอบข้อ 2 ได้เลยนะ ส่วนข้อ 3 ครับ ข้อ 3 บอกว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดที่สูงขึ้น กระตุ้นตัวรับที่ pulmonary artery และส่งสัญญาณกระตุ้นสมองส่วน medulla oblongata อันนี้เป็นการบอกครับว่าตัว receptor เนี่ยอยู่ที่ pulmonary artery อันนี้ใช่หรือเปล่าครับ receptor ที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยที่เราดูกันไว้ครับ มันคือส่วนของอะไรบ้างครับ มันคือส่วนของ aortic body นะครับที่ผนังหลอดเลือด aorta กับ carotid body ที่ผนังหลอดเลือด carotid ครับ ตัวของ pulmonary artery เนี่ยตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่ได้มี receptor รับรู้นะโอเคนะครับจำไว้ดีนะครับว่าหลอดเลือดอะไรนะครับที่มันมีตัว receptor อยู่บ้างครับ ต่อมาครับข้อ 4 บอกว่าปริมาณออกซิเจนในเลือดที่ลดลง กระตุ้นตัวรับที่ pulmonary artery อันนี้ก็ผิดเหมือนกันครับ อย่างที่บอกไปครับว่า pulmonary artery เนี่ยไม่ได้มีตัวรับรู้ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับตอบข้อ 2 นะ ข้อนี้ก็เสริมประเด็นนะครับในส่วนของตัว receptor เนี่ยครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการกระตุ้นให้ร่างกายเรามีการหายใจหอบได้ครับ ลองกลับไปทบทวนกันดูนะ